ข่าวด่วนฝนชุดใหม่พุ่งแรงเข้าไทยวันแรก 18 ตุลาคมหนักแรง 6 วันติด 4 ภาค 65 จังหวัดดังต่อไปนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ริพรลุงพลาไทยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของเส้นทางฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ 18 ตุลาคมจนถึง 23 ตุลาคม 6 วันติด 4 ภาค 65 จังหวัดที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งฝนชุดใหม่ที่จะเริ่มเข้ามา ซึ่งจะเน้นหนักตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม จนถึง 23 ตุลาคม ลักษณะและปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ในช่วงแรกจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ เพราะอะไรฝนจึงเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน เพราะจะมีด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน และเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่เคยพัดเข้ามาปกคลุมอ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วง ดังนั้นจึงมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาบล็อกอากาศ จากอากาศที่แห้งอากาศที่เย็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งบน อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้น อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น และมีความชื้นกระจายเข้ามานะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดฝนก็จะมีเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน จากที่ตอนบนตอนกลาง ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองก็จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ รวมถึงภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองก็จะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ 18 ตุลาคม จนถึง 23 ตุลาคมนะครับ แต่ในช่วงแรกตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 15-17 ตุลาคม ก็จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก่อน โดยจะเน้นฝั่งล่างคืออีสานทางตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกทางตอนล่างๆนะครับ ดังนั้นการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงแรกยังไม่ครอบคลุมมากนักในช่วงนี้ 14 ตุลาคมจนถึง 17 ตุลาคม หลังจากนั้น 18 ตุลาคมถึง 23 ตุลาคมฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ซึ่งนะครับ ในวันนี้ก็ยังคงมีปัจจัยคือลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามา บริเวณพื้นที่ฝั่งล่างของประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ประเทศไทยทางตอนล่าง ส่วนฝั่งบนของประเทศไทยทางตอนบนนะครับอย่างเช่นบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดฝนจึงมีได้น้อยกว่าบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่จากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงตลอดทั้งช่วงในช่วงนี้ ดังนั้นนะครับในด้านของพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักก็จะเน้นฝั่งล่างๆนะครับตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดราชบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ชุมพรพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ และมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม L ที่อยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยพัดนำในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ให้กระจายกลุ่มความชื้นและกลุ่มฝนเข้าสู่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างนะครับในช่วงนี้จึงทำให้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่างมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่นะครับและนะครับในด้านของแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศแอดสนันแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก 14 ตุลาคม 2567 แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดงเฝ้าระวังฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง และยะลา ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลืองเฝ้าระวังฝนตกหนักบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สตูล สงขลา ปัตตานี นราธิวาส กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง และจันทบุรี เฝ้าระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมากในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 14-15 ตุลาคม 2567 นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังในด้านของเปอร์เซ็นต์ของฝนและพื้นที่เสี่ยงฝนกันนะครับ 14 ตุลาคม 2567 ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าทางตอนบนของภาค จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด ส่วนในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ระลอกต่อไปจะเริ่มจากในช่วงที่ 19 ตุลาคม ถึง 23 ตุลาคม ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ